ค่ะ
อันนี้ ลงทุนห้าสิบล้านมีสิทธิ์ซื้อสามสิบห้าไร่เนี่ยคือกฎหมายฉบับนี้มันมีมันมีสิ่งผิดผิดปกติคือมันประกาศใช้เลยนะฮะประกาศใช้เลยโดยอำนาจของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนก็คือประธานบอร์ด
อืม
บี โอ ไอ คือเราต้องการว่าไอ้ตรงเนี้ย เราต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอ่ะ อ่าวินิจฉัยว่าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ประกาศตามพรบส่งเสริมการลงทุนตรงจุดเนี้ยมันขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหรือเปล่าเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักร แบ่งแยกไม่ได้นะครับเป็นหนึ่งเดียวแต่อันนี้มันคือการขายเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
มันคือการขายแต่ขายทีละสามห้าไร่ แล้วเขาเอาเงินมาฝากในประเทศไทยห้าสิบล้านเป็นทุนชำระเต็มโดยที่เขายังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย ประมาณสัก สองสาม เดือนสี่เดือนเขาก็สามารถจะซื้อที่ดิน โดยได้รับการเงื่อนไขในการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่เงินดังกล่าวห้าสิบล้านเขายังไม่ทำอะไรเลยเอาเงินมาโฮไว้ในบัญชีธนาคารธรรมดา
อืม
ก็ยังสามารถที่จะสามารถซื้อที่ดินอื่นๆได้เมื่อซื้อที่ดินเสร็จปุ๊บเอาไปเล่นแร่แปรธาตุได้สบายใจสบายใจเฉิบเลย มันมันเหมือนเป็นการขายที่ดินศูนย์เหรียญนะเนี่ยขายชาติศูนย์เหรียญ
อืม
อย่างจะเห็นไหมว่าคนจีนที่เขาเป็นพวกคนจีนสีเทาอ่ะ เขามาปลอมบัตรประชาชน มาเป็นสัญชาติไทยเอาบัตรประชาชนคนตายมาแล้วมาสร้างธุรกิจ
อืม
เอ่อเลียนแบบมีรถนงรถนำโอ้ยสารพัดคือทำได้ทุกรูปแบบอ่ะแม้กฎหมายยังไม่ได้เปิดช่องมันยังทำได้ขนาดนี้ แล้วถ้ากฎหมายเปิดช่องขนาดนี้มันจะไม่ฮุบประเทศไทยเป็นในระยะเวลาสั้นเหรอ
ทางด้านของพี่เต้บอกว่ามีการไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีการประกาศ บี โอ ไอ ที่ให้ต่างชาติมาลงทุน ห้าสิบ ล้านในไทยค่ะ สามารถซื้อที่ดินได้ สามสิบห้า ไร่ รายละเอียดคำร้องยังไงบ้างคะพี่เต้คะ
คือในคำร้องเนี่ยเราก็ จะว่าไอเนี้ย มันก็คือเป็นการประกาศภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการลงทุนปีสองห้าสองศูนย์มาตรายี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้มันไม่ต้องเข้าครม.มันก็คล้ายๆกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวกับเรื่องให้ต่างชาติถือครองที่ดินหนึ่งไร่ลงทุนสี่สิบล้านเนี่ยแต่อันนั้นมันเป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมฮะแต่อันนั้นต้องเข้าครม.แต่อันนี้ไม่ต้องเข้า
อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือนายกประกาศใช้เลยตั้งแต่วันที่แปดสิงหาสองห้าหกห้านี่ก็ร่วมสามเดือนละเก้าสิบกว่าวันละเก้าสิบสอง
อืม
เก้าสิบสามวันละ ก็คือเอาง่ายๆเนี่ยไอ้สามสิบห้าไร่เนี่ยคือแค่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย เอ่อสี่สิบล้านซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งไร่เป็นต้นไปใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
ลงทุนห้าสิบล้านเป็นบริษัทเอกชนต่างด้าวเลยนะต่างด้าวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สมัยก่อนเนี่ยคือต่างด้าวถือไม่เกินสี่สิบเก้า
อืม อืม ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดถูกไหมแต่ตอนนี้คือถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสิทธิ์ซื้อสามสิบห้าไร่เนี่ยสามสิบห้าไร่เนี่ยคือเฉพาะแค่โรงงานแค่ห้าไร่เอง
อืม
โรงงานแค่ห้าไร่เอง ผู้บริหารสิบไร่แล้วก็ลูกจ้าง ลูกจ้างประมาณยี่สิบไร่แล้วก็ที่สำนักงาน
ค่ะ
สำนักงานหรือผู้บริหารหรือลูกจ้างเนี่ยจะอยู่คนละที่กันก็ได้
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสว่า คือตั้งโรงงานอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ระยองมาซื้อที่ดินที่กรุงเทพก็ได้ถูกไหม อ่ามันมันมันเปิดกว้างไว้ค่อนข้างเยอะด้วยกัน คือกฎหมายฉบับนี้มันมีมันมีสิ่งผิดผิดปกติคือมันประกาศใช้เลยนะฮะประกาศใช้เลยโดยอำนาจของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนก็คือประธานบอร์ด
ค่ะ อืม
บี โอ ไอ นะฮะ
ค่ะ
คือเราต้องการว่าไอ้ตรงเนี้ย เราต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอ่ะ อ่าวินิจฉัยว่าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ประกาศตามพรบส่งเสริมการลงทุนตรงจุดเนี้ยมันขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหรือเปล่าเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักร แบ่งแยกไม่ได้นะครับเป็นหนึ่งเดียวแต่อันนี้มันคือการขายเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
มันคือการขายแต่ขายทีละสามห้าไร่ ลองคิดดูดิสมมติถ้า ในทุนจีนเนี่ยมากันประมาณสักพันบริษัทคนละสามสิบห้าไร่อ่ะ
ค่ะ
ก็หมื่นสามหมื่นห้าพันไร่สามหมื่นห้าพันไร่เท่ากับพื้นที่ห้าสิบหกตารางกิโลเมตร
อืม
มันเหมือนว่าเป็นดินแดนของชาวต่างชาติเลยนะ เราแทบจะเข้าไปไม่ได้ แล้วก็โฉนดที่ดินก็เปลี่ยนเปลี่ยนมือทันทีเป็นของต่างชาติกรรมสิทธิ์เป็นของต่างชาติ
อืม
เขาจะสามารถ ขายให้กับบริษัทอื่นที่ได้รับ การ